สวัสดีค่ะ ดาราgossipมาแล้วค่ะส่องชีวิตอดีตนางงามวาสิฏฐี ศรีโลฟุ้ง หลังหายหน้าไปจากวงการ เปิดชีวิตอดีตนางสาวไทย หากเอ่ยชื่อของกู้วาสิฏฐี ศรีโลฟุ้ง รองนางสาวไทยอันดับ2 ปี 2527 ในวันนี้เธอคือนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือที่โลดแล่นอยู่ในวงการ และฝากผลงานไว้มากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งปัจจุบันกู้วาสิฏฐีรับงานแสดงบ้างประปราย เรียกว่าพอได้เห็นหน้าค่าตาเธออย่างต่อเนื่อง แต่ช่วงนี้เธอหันไปทุ่มเทตั้งใจกับการเรียนมากยิ่งขึ้น หากได้ติดตามเธอในโลกโซเชียลมีเดีย จะเห็นว่าช่วงนี้เธอเรียนหนักมาก ลุยทำงานวิจัย และก็มีแว่วๆมาค่ะว่ากำลังจะเรียนจบในอีกไม่นานนี้สำหรับวาสิฏฐี ศรีโลฟุ้ง เธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงมาจากการประกวดเวทีนางสาวไทยเมื่อปี 2527 จากนั้นก็เริ่มมีผลงานมากมาย มีละครให้เห็นผ่านสายตาทางช่อง 7 วันเวลาผ่านไปเธอก็หายไปจากละครนานพอสมควรเลยล่ะค่ะ โดยได้แต่งงานกับสามีนอกวงการ จนตอนนี้มีทายาทด้วยกันแล้ว2คน ชื่อน้องจูเนียร์กับน้องเลโอ ที่ตอนนี้คุณพ่อและคุณแม่ส่งไปเรียนต่างประเทศทั้งคู่ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก Facebook วาสิฏฐี ศรีโลฟุ้ง และแหล่งข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ